สวัสดีค่ะ ดิฉัน Jidapa Thavarit หรือเรียกง่ายๆว่าปูค่ะ เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราช จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒคณะศึกษาศาสตร์ค่ะ และจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ และมินิ MBA คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เช่นกันค่ะ ปูเคยทำงานในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายต่างๆ ในบริษัทใหญ่หลายแห่งค่ะ เช่น บริษัทเจริญโภคภัณฑ์ ธุรกิจประกันชีวิต บริษัทโทรลักษ์จำกัด และบริษัทโคเวจำกัด รวมทั้งปูยังได้ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยค่ะ เช่น ธุรกิจซุปเปอร์มาร์เก็ต คาร์แคร์ ศูนย์ความงามโทรลักษ์และร้านอาหาร แต่ทำต่างวาระกันนะคะ ค่ะเหตุผลที่ปูมาเรียนที่ India นะคะ เพราะว่า India น่ะก็สามารถที่จะให้หลาย ๆ อย่างให้กับชีวิตเราได้นะคะ ซึ่งตัวปูเองเนี่ยปูก็ได้เดินทางไปหลาย ๆ ประเทศแล้ว เช่นอังกฤษ ฝรั่งเศส ออสเตรเลียนะคะ เกาหลี จีนได้เห็นหมดแล้ว แต่สุดท้ายก็เลือกที่ India ค่ะ เพราะถามว่า India ก็สามารถที่จะให้เราทุก ๆ อย่างในชีวิตที่เราต้องการ เราอยากจะเรียนต่างประเทศ เราก็สามารถจะเรียนได้ที่ India ในราคาที่ถูก และเราก็สามารถที่จะได้เรียนรู้ในแขนงต่างๆ ของ India ด้วย เช่น ในเรื่องของโยคะปรัชญานะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเรียนได้ที่นี่ค่ะ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นว่าหลาย ๆ ประเทศนั้นได้ให้ความสนใจกับ India เพราะ India นั้นเป็นตลาดธุรกิจแห่งใหญ่ค่ะ และถามว่าถ้าเรานั้นได้มาเรียนรู้ India ก่อน เราได้มาศึกษาวัฒนธรรมของเขา ศึกษาผู้คนของเขา เราก็จะได้เปรียบมากกว่าคนอื่นค่ะ ค่ะปูเดินทางเข้ามา India นะคะ โดยการได้รับความอำนวยความสะดวกจากทางเอเจนซี่ค่ะ ซึ่งเมื่อปูตัดสินใจที่จะมาเรียนที่ India นั้น ปูก็ได้เข้าไปขอรับคำแนะนำจากศูนย์การศึกษาที่ India ในธรรมศาสตร์ค่ะ และปูก็แค่ส่งเอกสารนะคะ ให้กับเอเจนซี่เอเจนซี่ก็ได้จัดการในเรื่องของการเรียนให้ปูนะคะ โดยปูมาเรียนที่ภาษาอังกฤษก่อน ซึ่งปูถือว่าทางเลือกอันนี้สะดวกสำหรับปูแล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วยค่ะ ค่ะปัญหาสำคัญที่พบนะคะ ซึ่งช่วงแรกที่ปูมาเนี่ยก็เป็นช่วงที่เขาเปลี่ยนแปลงระบบการรับนักศึกษาใหม่ระดับปริญญาเอกพอดีค่ะ ซึ่งช่วงแรกที่เจอก็คือสับสนมากค่ะว่าเราจะไปยังไงต่อไป ก็ซึ่งเมื่อตอนต้นปีปีที่แล้วนะคะปูก็ได้เริ่มขบวนการการศึกษาระดับปริญญาเอกเขาเข้ามาถามที่ออฟฟิศ PhD เขาก็บอกว่าให้คอยก่อน ตอนนี้เขายังไม่แน่ใจว่าจะต้องให้นักศึกษาต่างชาตินั้นสอบไหม ซึ่งเขาจะใช้กฎใหม่หรือใช้กฎเก่า ซึ่งโอเคค่ะ เขาบอกให้คอยปูก็คอยค่ะ คอยและคอย แต่เมื่อหลังจากนั้นเดือนมีนานะคะปูก็กลับเข้ามาถามที่ออฟฟิศ PhD อีกครั้งหนึ่งว่าจะทำยังไงต่อ เขาก็บอกว่าตอนนี้คุณหาไกด์ได้แล้ว เขาจะใช้กฎเก่า หาไกด์ได้เลยแล้วก็สมัครได้เลย แล้วก็เย่ชัยโย ต่อไปเราก็จะเริ่มกระบวนการแล้วเราก็หาไกด์ค่ะ สารธรรมอันหนึ่งที่ปูได้พบด้วยตัวเองนะคะ ที่ India ก็คือว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอนค่ะ เมื่อปูเริ่มต้นขบวนการตามล่าหาไกด์นะคะ ปูก็ได้ไปพบไกด์หลายๆแห่งด้วยกันนะคะ ตามวิทยาลัยต่างๆนะคะ ซึ่งปูก็พบกับความผิดหวังบ้าง และก็เกือบสมหวังด้วยค่ะ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะไกด์ท่านหนึ่งท่านรับปากปูแล้วค่ะว่าท่านจะรับปูเป็นนักเรียนในสังกัดของท่าน และก็บอกให้ปูนั้นได้นำเอกสารให้ไปเซ็นนะคะ แต่เมื่อปูกลับไปอีกวันรุ่งขึ้นนะคะ ท่านก็บอกว่าท่านได้รับนักศึกษาท่านอื่นไปแล้วนะคะ ครั้งนั้นทำให้ปูร้องไห้เลยค่ะ แต่ปูไม่ได้ร้องไห้ในห้องนะคะ ให้ท่านเห็นนะคะ อย่างน้อยเราก็ไม่ร้องไห้ให้แขกเห็นนะคะ พอออกมาปูรู้สึกเลยค่ะว่าคิดถึงเมืองไทยมาก ถามว่าถ้าเราเรียนระดับปริญญาเอกที่เมืองไทยนั้น เราจะได้รับการดูแลเอาใจใส่และได้รับการยกย่องอย่างมากค่ะ แต่ที่ India เนี่ยในความรู้สึกเหมือนกับว่าเราต้องขอเข้ามาเรียนนะคะ หลังจากนั้นก็คิดว่า สู้ใหม่ค่ะ ต้องพยายามใหม่ เราท้อได้แต่จะไม่ล้มเลิกค่ะ ปัญหาที่สำคัญนะคะในเรื่องของไกด์นะคะ เมื่อก่อนนั้นไกด์สามารถที่จะรับนักศึกษาได้2คนค่ะ แต่พอระบบใหม่นั้นไกด์สามารถรับนักศึกษาได้แค่คนเดียวค่ะ ซึ่งในการที่ไกด์จะรับนั้นจะต้องคอยให้นักศึกษาคนก่อนนั้นเสร็จไปก่อนค่ะทำให้ลำบากมากในการที่เราหาไกด์และที่สุดของปัญหานะคะก็คือว่าระบบของกฎหมายนั้นก็ไม่ชัดเจนไม่แน่นอนนะคะ ซึ่งถ้าเขาบอกเราไม่ชัดเจนนั้น เราก็สามารถที่จะเตรียมตัวเองได้ถูกว่าเราควรจะวางแผนชีวิตยังไง เราจะเรียนต่อที่นี่หรือว่าเราจะเปลี่ยนเมืองใน India ดีไหมหรือว่าจะเปลี่ยนประเทศไปเลยหรือไม่ก็กลับไปตั้งหลักที่เมืองไทยก่อน ซึ่งสำหรับคนที่มาเรียนปริญญาเอกในวัยอย่างปูนั้น เราไม่มีเวลาจะให้เสีย ค่ะขั้นตอนในการรับเข้านักศึกษาใหม่ตอนนี้นะคะ ซึ่งก็ได้เริ่มเปลี่ยนแปลงในการที่เราต้องสอบผ่านข้อเขียนก่อนค่ะ ซึ่งเราก็จะยื่นใบสมัครนะคะที่ออฟฟิศ PhD นะคะ หลังจากนั้นก็จะเริ่มสอบครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ เมื่อเราผ่านกระบวนการสอบข้อเขียนแล้ว ก็จะมาสอบสัมภาษณ์ค่ะ ซึ่งก็สัมภาษณ์ในหัวข้อที่เราจะวิจัย และก็คำถามทั่วๆไปนะคะ เมื่อเราผ่านด่านกระบวนทุกๆอย่างแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะหาไกด์นะคะ ตามคณะที่เราต้องการจะเรียน แล้วก็ไกด์ที่ทางมหาวิทยาลัยรับรองด้วยค่ะ ค่ะเอกสารที่เราจะใช้ในการสมัครในระดับปริญญาเอกนั้นนะคะ ก็มีหนังสือเดินทางและวีซ่า ใบรับรองการศึกษา และใบทานสคริปต์นะคะนำมาทั้งเราจบระดับปริญญาตรีและระดับปริญญาโทด้วยค่ะ และถ้าเรามีในเรื่องของใบเปลี่ยนชื่อนะคะ ใบทะเบียนสมรส ใบหย่านะคะ ก็ให้นำมาด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะก็คือทำใบ bio data นะคะ และ migration certificate มาด้วยค่ะ ซึ่งเอกสารทั้งหมดนั้นจะต้องทำเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็นำไปให้สถานกงสุลไทยที่หลักสี่รับรองด้วยค่ะ และก็อย่าลืมนำรูปถ่ายมาด้วยนะคะ ส่วนใบสมัครนั้นเราก็สามารถจะมาซื้อได้ตามมหาลัยต่างๆค่ะ ค่ะคำแนะนำเบื้องต้นที่สำหรับคนที่จะมาเรียนที่ India นะคะปูก็ขอแนะนำว่าให้เราศึกษาความรู้เกี่ยวกับเมืองปูเน่นิดนึงนะคะว่า เมืองปูเน่นั้นมีสภาพอากาศเป็นอย่างไรนะคะวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของเขาเป็นอย่างไร ซึ่งเราก็สามารถที่จะดูได้จากเว็บไซต์ต่างๆนะคะ จากในหนังสือ หรือเราอาจจะสอบถามข้อมูลจากคนที่เคยมาเรียนที่ปูเน่แล้วเคยมาสัมผัสเมืองปูเน่แล้วก็ได้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ข้อมูล 100%นะคะ แต่อย่างน้อยเราก็มีข้อมูลพื้นฐานไว้บ้าง แต่ที่สำคัญนะคะ ขอย้ำอย่าเชื่อคนที่ไม่มาปูเน่นะคะ เพราะว่าแต่ละเมืองใน India นั้นไม่เหมือนกันเลยค่ะ ค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเราต้องเตรียมความพร้อมนะคะ ในเรื่องของการที่เราต้องกลับเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่งและการเรียนรู้ชีวิตที่ India ค่ะ ซึ่งที่นี่นั้นก็มีบทเรียนใหม่ให้เราได้เรียนรู้ทุกๆวันนะคะ ซึ่งในการเรียนระดับปริญญาเอกนั้นถือว่ายากแล้ว แต่ถ้าภาษาอังกฤษเราไม่ดีนั้น ก็จะเพิ่มเป็น double ยากค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของภาษาอังกฤษ เพราะเราจะต้อง อ่านและเขียนงานวิจัย และเราจะต้องพูด และฟังของไกด์ค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ค่ะก่อนจะจบนะคะ ก็อยากจะฝากแง่คิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงว่า ในการที่เราเลือกมาเรียนที่ India นั้น เป็นประเทศที่เป็นแหล่งความรู้ของโลกค่ะ ซึ่งเราก็ทราบว่าศาสดาศาสนาต่างๆ นั้นเกิดขึ้นมากมายที่ประเทศ India นะคะ รวมทั้งมีกูรูมีนักปราชญ์นะคะ หลายๆ สาขาทีเดียว รวมทั้ง India ปัจจุบันนั้นเป็นเมืองเศรษฐกิจค่ะ เศรษฐกิจ India นั้นดีกว่าหลาย ๆ ประเทศนะคะ จะเห็นว่ามีผู้นำหลาย ๆ ประเทศชั้นนำนะคะ ก็ได้มาร่วมการค้าธุรกิจกับ India อยากจะเป็นพันธมิตรกับ India นะคะ และในด้านของเทคโนโลยีนั้น India ก็ไม่แพ้ใครค่ะ และถามวันนี้ว่าถ้าเรานั้นได้มาเรียนรู้ India ก่อนคนอื่น เราจะได้เปรียบไหมคะ นั่นก็คือฝากไว้ให้คิดนิดนึงนะคะ และที่สำคัญก็คือว่าในการที่เราอยู่ที่ India นั้น เราอย่าเรียนแค่วิชาการอย่างเดียวค่ะ แต่ให้เราเรียนด้วยว่าความรู้ของ India นั้นมีอะไรบ้าง เพื่อเราจะได้สร้างความแตกต่างในการที่เราจบจาก India ค่ะ ก็ สิ่งสำคัญนะคะ ก็อยากจะฝากไว้ว่าอย่าแค่คิดนะคะ ให้ลงมือทำแล้วเราจะรู้ว่าเราจะชนะตัวเองได้ไหมค่ะ